ว่าถ้ากินไม่หมดจ่ายให้เลยค่ะร้อยหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่เอาช็อกโกแลตมาเอา
โอเคค่ะอ่ะอ่ะ
โต๊ะ
ช็อกโกแลตมาเดี๋ยว
ตอนนั้นก็ได้มาป้ากับพี่
อ่ะค่ะอ่ะหมุนเลยค่ะหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย
เอาเลยค่ะหมุน
หมุนเลยหมุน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 โอ
มากับพี่จิว กับใครอ่ะ ผู้ชายอ่ะชื่ออะไรแล้วอ่ะ
้
โอเค
ค่ะโอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่องค่ะครบชุดค่ะ
เอาอาวุธอาวุธอาวุธเอาเลย
แจกอาวุธได้เลยค่ะ
ไปโพสต์เลย
พ้นเลยพ้นเลยลูกพ้นเลย
ถ่ายให้แล้วเดี๋ยวส่งไปในไลน์กลุ่ม
พ้นเลยพ้นเลยพ้นเลย เรายังพ้นไม่ได้เลยยายสาวอยู่โรงพยาบาล
ยั่วยาสาวนะครับ
อ้าวยายยายสาว แจกอาวุธมาแล้วนะคะ เอาเลยไหมคะ
เอาเลยลุย
อ่า เดี๋ยวจะลองขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ไหนนมฮอกไกโดคะ
เออลองเอ๊ะอันนี้นมฮอกไกโดอันนี้อะไรแยมสตรอเบอรี่อันนี้ไข่เค็ม
อ่า ไปจะลองนมฮอกไกโดก่อน
อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้ อันนี้ชาเขียว อันนี้
อ่ะ อุ้ยไปจิ้มมาซะเยอะเลย
ขอบคุณเจ้าถิ่นดีกว่าที่
เออ ที่พามา
อืม นมมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะโต๊ะเราหมดเลย
อื ม อือหือ
อันนี้นมนัว ร้อนๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ
มันก็ไม่เลี่ยนนะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
แบบว่า
ก็ไม่เลี่ยนนะ ไม่หวานมากด้วย อืม
โมอันนี้ของใคร
อันนี้คืออะไรนะคะลูก
อันนี้ของ อันนี้ไวนมนัวค่ะ
เมานะคะ
ไวเมาส์เพียงเดียว
ไปมา
อะไรนะลูก
ไวเมาส์นะคะ
ค่ะ ไวเมาส์อ่ะ อันนี้คืออะไรนะคะ นมนัวเหรอคะ
นมไม่ทราบเหมือนกัน
นมนัวครับ
อ่านมนัว
อันนี้ของพี่ อันโมสั่งมาสองแก้วไหม
สั่งจานเดียว
อะไรอ่ะ
อันนี้ของพี่ค่ะ
อืม มันคืออะไรอะคะ
แก้วส้มนมนัว
อืม
อันนี้มีหลอดอยู่ไหนแล้ว
อร่อยไหม
ไอ้สลูปี้อยู่ไหน
อืม
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
อืม
ขึ้นมาไหม
ไหวเหรอคะ
ไหวครับ
ไหว
อืม
สัญญากับน้องๆไว้แล้วว่า
ทำไม่ไหวโดนปรับ
ถ้าไม่ไหวพี่เขาจะให้คนละร้อย
ไม่รู้จักเลยซะแล้ว
อืมถ้าไม่ไหวพี่เขาบอกว่าไงนะ
ให้คนละร้อย
รู้ไหมไปชอบอะไรเนี่ยไปชิมหมดละ
ไข่เค็ม
ลาวาไข่เค็มลาวาอร่อย
อันนี้ยังไม่ได้กินเลย
สู้ๆนะ พี่ไม่กินขนมปัง
อ้าว
พี่กินแค่นม
ใครไม่กินขนม
อันนี้อร่อย
มันแห้งๆ โมต้องกินอันนี้กับอันนี้ด้วย
อันนี้อร่อย
ขอโทษนะคะ
ลาวาอร่อยค่ะ
เคยกินแล้ว
ต้องกินคู่กัน
อืม
มันมีน้ำสับปะรดกินกับไฟโลอร่อย
เอาเลยลูกหมุนเลยใครจะเอาอะไรหมุนไปเลยได้เลยครับ
อันนี้คืออะไรลูก
อืมอืม
เออสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กับราสเบอร์รี่
ร้านหนึ่งนมนัวนะคะ ทุกคนเป็นสถานที่นั่งทานของอร่อยๆในภูเก็ตนะคะยามค่ำคืน
เขาบอกว่าชาเขียว
ตอนนี้นี่ค่ะ
เอาผสมกัน
นี่มานั่งรุมกันแบบนี้ก็อร่อยดีไปอีกแบบนะ พี่ไบร์ท happy แล้วตี้
เก๋เก๋เก๋
อารมณ์เหมือนถ้าน้องขึ้นมหาลัยนะอืม
อืม
อ่า
เขาจะสไตล์แชร์แชร์กัน
อ่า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 
ก็มากินกันอย่างนี้
อ่า
อารมณ์ดีไหมคะ
นโม เอาอะไรค่ะนโมทักพี่ไบร์ทไปนะ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
พี่ยังมันนี่ยัง
ตีนโมโหจริงๆนะ ตอนขึ้นบนเขาลังอ่ะ
เขาบอกว่ามาจากเพียวโต
โมโหมากเลยนะ
โตเลย
ไอ้นี่อ่าอะไรนะอุอุจิมัชะ
อะไรนะคะ
อ่าฮะมา
ใบใบชาที่มาสายพันธุ์ที่
อืม ค่ะ
จากเกียวโตครับ
เอา
อันนี้เอ่อ
มัทฉะเนี่ยเหรอคะ
อุจิอุจิ
เป็นใบชาเขียวที่
อืม อ๋อ
อ่ารู้อีกรู้อีกรู้อีก
อืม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 อ่ะชิมค่ะ
อันนี้แบบนี้ก็อร่อยนะ
เรียนภาษาญี่ปุ่นกับพี่แบงค์ก็ได้นะครับ
อืม บอกว่าไหนพี่ไบร์ททักไปเลย
นัดฮิวนัดฮิวกันทั้งวันก็ได้
อืม
ซื้อ
นัดกินกัน
อืม
ซื้อหนังสือมาแล้วครับแต่ยังไม่มีเวลาว่างเรียน
อืม
ซื้อ
คือ
อ๋อมีอะไรก็สอนแบบว่า ไม่คิดอะไรมากสอนฟรีๆสอนนก
อืมนมนัวคือพื้นพื้นแต่ อร่อยนะ มันคือนมอ่ะ แต่อร่อยอ่ะอืม
ต้องลองชิมไวท์มอลต์ค่ะ ของ
ไม่มาน้องใบจะรังเกียจไหมถ้าพี่จะชิมสักคำ
ๆไม่เป็นไรครับคนละข้าง
คนละค่ะโอเค
ไม่มองจะเป็นมอ
โอ้ยอร่อย อืม อร่อย อร่อย
แต่อันนี้มัน original ของเขา
ใช่แต่ original ค่ะ หนูชอบลาวาค่ะพี่นัน
พี่ชอบทุกอย่างเลย
มีคนบอกชอบเราอ่ะ
อืม ชอบลาวาค่ะ อืม อืม
เล่นแล้ว หมด
ลาวาค่ะ
มาน้องมา
เธอ นี่ไง มีนมเหลือไหมคะ สี่แก้วเลือกเอาค่ะ น้องคนเดียวสี่แก้ว
มีชา มีนมอยู่
กินแทนน้องจักรเร็ว
ทำไมอ่ะเรา
เดี๋ยวสั่ง
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวสั่งที่นะชอบก็ได้
นมนัว
ตอนแรกสั่งให้ป้า
สั่งเผื่อ สั่งเผื่อน้องจักรแล้วจักรไม่มา นมนัว
มันเป็นนมที่มันจะนัวๆแล้วก็
เหรอ
มันจะมัน
อ้าว
มีเก้าอี้ไหมตัวเอง
ดึงเก้าอี้มา
ชิมอยากจะชิมเห็น
เอาเลยค่ะ
เขามีชื่อเสียงกันจัง
นี่ไงช้อนเนาะ
เขามีอะไรนะเธอ เขามีอะไรนะ เอาใหม่
เขามีอะไรลูก
เขามีอะไรคะ เขามีชื่อเสียงอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ร้านเนี้ยเขาเด่นยังไงถึงต้องมาชิม
นมมันนัวครับ
นมมันนวม
เอียอร่อยไหมเธอ ลาวาอร่อยมาก
ไหนแล้ววะ
นั่นไงสีเหลือง ลาวาอร่อยมากอุ้ยฉันนี่ happy มากเลยนะเธอเมื่อมีคนแบบถือถือส้อมอย่างนี้เราไม่วางอ่ะ นะมันรู้สึกแบบ happy นะ
ใครอ่ะใครอ่ะ ใครที่ถือส้มไม่วาง
พี่อะไร
ผมวางไปแล้วรอบนึงครับ
ใครอ่ะ ไม่วางเลยใครอ่ะ
ไปซื้อนมเป็นเพื่อน
เธอเธอจำได้ไหมที่พอเดินมาน้องอีทเดี๋ยวเราจะไปกินขนมหวานอะไรกัน
นมแบบเนี้ย
กลับบ้าน
ใช่
ได้ เดี๋ยวค่อย
ลูกชายตอบสนองให้เลย
มีตังค์ไหม
มี มีอยู่ห้าร้อย
เอาไปอ่ะลูก
เป็นไงบ้าง
พี่สาว
อาทิตย์อาทิตย์
ก็ให้น้ำเกลือโรคกล้ามเนื้อเกร็งไงที่หน้าท้องอ่ะหมอฉีดยาคลายกล้ามเนื้อ
เป็นเพราะอะไรเกิดจาก
ฮะ
เยอะ เกิดจาก
อันนี้ขายดีมากนะ
ฮะ
แรก
อะไรนะ
ไม่รู้เกิดจากใครอะไรแต่ว่า
เครียดพี่ว่า
พี่ตาเครียด
เครียด
นี่มันเป็นนมเหรอ
ใช่
เขากังวลเนาะตัวเองสังเกตได้ไหม
แล้วทีนี้
เธอนมอะไรนั้น
วันนี้อันนี้ชาครับ
ชาเบอรี่ค่ะ
อันนี้กะลอปี้ อันนี้ชา
เธอจะเอานมไหม
ตัวเองตัวเองสังเกตไหมแกเอาเล่มเล่ม.